สวัสดีครับ มาลุยกันต่อกับคอมเมนต์คำถามเดิมนะครับ ระหว่าง Sony กับ Fuji ที่มีราคาใกล้เคียงกันเนี่ยเลือกตัวไหนดี ซึ่งวันนี้นะครับพี่รู้สึกว่าเป็นคู่ที่แบบสมน้ำสมเนื้อที่สุดในเรื่องของราคานะ เพราะว่าเป็นคู่ที่มีราคาใกล้เคียงกันที่สุดก็คือตัว Sony A7C Mark II นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดกับตัว Fujifilm X-H2 นะครับ ซึ่งราคาของทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ต่างกันแค่พันเดียว ตัว A7C Mark II เนี่ยราคาอยู่ที่ 75,990 บาท ส่วนตัว XH2 เนี่ยราคาอยู่ที่ 74,990 บาท ของ Fuji X-H2 เนี่ยจะราคาถูกกว่า1,000มาเริ่มกันที่วันเปิดตัวแล้วกันนะครับ Fuji X-H2 เนี่ยเปิดตัวก่อนนะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งพี่ก็ไปมาด้วยนะครับในงานเปิดตัว ซึ่งเขาเปิดตัว 2 รุ่นก็คือ XH2 กับ XH2S นะครับมี 2 รุ่น แต่วันนี้เอารุ่นนี้มาเพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ถูกกว่า และก็มีราคาที่ใกล้เคียงกับตัว A7C Mark II นะครับเปิดตัวเมื่อวันที่ 8 กันยานะครับปี 2022 คือปีที่แล้ว ส่วนตัว A7C Mark II นะครับก็วันที่ 29 สิงหาที่ผ่านมานี่เอง อายุห่างกันประมาณปีหนึ่งนะครับ ตัว A7C Mark II นะเป็นกล้อง Full Frame BSI CMOS Sensor Processor Bion XR นะความละเอียดอยู่ที่ 33 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัว Body จะเป็น Range Finder Style นะครับ ส่วนตัว Fuji X-H2 นะเป็นกล้อง APS-C ใช้เซนเซอร์ X-Trans 5 นะครับ CMOS Sensor นะครับ Processor X Processor 5 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนะครับ ทั้งคู่มีระบบกันสั่นในตัว IBIS นะครับ In Body Instabilization แบบ 5 แกนนะครับ แล้วก็สามารถกันสั่นได้ 7 stop เท่ากัน ส่วนค่า ISO A7C Mark II นะครับ ISO ต่ำสุดอยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับอยู่ที่ 51,200 แล้วก็สามารถขยายได้เป็น ISO 50 ถึง ISO 204,800 นะครับ ส่วนตัว XH2 นะครับ ค่า ISO ต่ำสุดอยู่ที่ 160 แล้วก็สูงสุดนะครับอยู่ที่ 12,800 แล้วก็สามารถขยายได้เป็น ISO 80 ถึง 51,200 นะครับ ก็เหมือนเดิมค่า ISO ของ Sony A7C Mark II เนี่ยก็จะมี range ที่กว้างกว่า มาที่ระบบโฟกัสนะครับ Sony A7C Mark II จะเป็น Fast Hybrid AF นะครับจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ 759 จุดนะครับ ส่วนตัว Fuji X-H2 เนี่ยจะเป็น Intelligent Hybrid AF นะครับจำนวนจุดโฟกัสนะครับอยู่ที่ 425 จุด จอของทั้งคู่นะครับเป็นแบบ fully articulate มีขนาด 3 นิ้วแบบ touch screen นะครับ แต่ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยของ XH2 เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่านะครับ อยู่ที่ 1.62 ล้าน dot ส่วนของ A7C Mark II เนี่ยมีความละเอียดแค่ 1.03 ล้าน dot นะครับ แล้วก็ทั้งคู่มีช่องมองภาพเหมือนกันนะครับ แต่ช่องมองภาพของ A7C Mark II เนี่ยจะเป็นสไตล์ Range Finder คืออยู่ทางด้านข้าง ซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ 2.36 ล้าน dot นะครับ แต่ของตัว XH2 นะครับจะเป็น Viewfinder แบบ SLR Style ก็คืออยู่ตรงกลาง body เป็นหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ ซึ่งมีความละเอียดที่มากกว่านะครับ อยู่ที่ 5.76 ล้าน dot ถ้าใครใช้ช่องมองภาพอยู่นะ จะรู้ว่าช่องมองภาพที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับ แล้วก็ตอนที่พี่ไปงานเปิดตัวนะครับ XH2 เนี่ยของ Fuji เนี่ยพี่ได้ทดลองแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นช่องมองภาพที่แบบที่สบายตา ไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าช่องมองภาพนั้นเป็นช่องมองภาพอิเล็กทรอนิกส์อ่ะรู้สึกว่าแบบสบายตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของระบบโฟกัสเนี่ยพี่รู้สึกว่าของ Fuji X-H2 เนี่ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยระบบโฟกัสแม่นเร็วแล้วก็คือติดหนึบแบบเป็น real time ที่เฮ้ย Fuji ทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นอ่ะพี่ใช้ตัว Sony A7 Mark III อยู่ตลอด ซึ่งก็จะเคยชินกับระบบโฟกัสของ Sony A7 Mark III แล้วนะ แต่พอมาเจอ XH2 เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันดีกว่า แต่สำหรับ A7C Mark II เนี่ยยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ได้ลอง A7C Mark II เลยว่าระบบโฟกัสดีแค่ไหน แต่ถ้า A7C Mark II เนี่ยเป็นระบบโฟกัสแบบเดียวกันกับ A7 Mark IV นะครับ ซึ่งพี่ก็ไปงานเปิดตัว A7 Mark IV มา พี่ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่จะมีความฉลาดที่มากขึ้น เฉยๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความเคยชินกับ Sony หรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะเจอ Fuji ที่โฟกัสไม่ค่อยโอเคก่อนหน้านั้น คือไม่ได้คาดหวังกับตัว Fuji X-H2 ว่าจะมีระบบโฟกัสที่ดีขนาดนั้น มาถึงในเรื่องของ Speed Shutter นะครับของ Sony A7C Mark II เนี่ย Speed Shutter ที่ช้าที่สุดนะครับอยู่ที่ 30 วินะครับแล้วก็ Speed Shutter ที่เร็วที่สุดอยู่ที่ 1 ต่อ 4,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Shutter อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถขยายได้เป็น 1 ต่อ 8,000 นะครับส่วนของ Fuji X-H2 นะครับ Speed Shutter ที่ช้าที่สุดได้เท่ากันนะครับอยู่ที่ 30 วิแล้วก็เร็วสุดอยู่ที่ 1 ต่อ 8,000 อันนี้ปกติก็เร็วกว่าอยู่แล้วนะ ส่วน Speed Shutter อิเล็กทรอนิกส์นะครับยิ่งเร็วขึ้นไปอีกทำความเร็วได้ถึง 1 ต่อ 180,000 วินาที เร็วมาก แล้วก็โยงมาถึงความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องด้วยนะครับของ Fuji X-H2 เนี่ยความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับทำได้ที่ 15 เฟรมต่อวินาที แล้วก็ที่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสามารถทำได้ถึง 20 เฟรมต่อวินาที ซึ่งพี่ก็ test มาแล้วเหมือนกัน ถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็ว แล้วก็ระบบโฟกัสที่จับโฟกัสเร็วฮะไม่หลุดเลยแม้แต่ภาพเดียว ส่วนของ Sony A7C Mark II นะครับทำได้สูงสุดแค่ 10 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นเอง มาถึงในเรื่องของวิดีโอครับของ Fuji XH2 เนี่ยก็กินขาดนะครับ เพราะว่าทำได้ถึง 8K 30p นะครับ ถ้าเป็น 4K เนี่ยได้ 60p นะครับ แล้วก็ Full HD ได้ 240p ซึ่งตัว A7C Mark II เนี่ยทำได้แค่ 4K 60p นะครับ แล้วก็ Full HD ได้ที่ 120p เท่านั้นเอง ส่วนไฟล์ Log นะครับของ Fuji มีแค่ 2 อันให้เลือกก็คือ F-Log กับ F-Log 2 นะครับ ส่วน A7C Mark II นะก็จะมี S-Log 2 S-Log 3 แล้วก็ S-Cinetone นะครับ ส่วนระบบเชื่อมต่อภายนอกนะครับ มีช่องเสียบ USB มี HDMI นะครับ มีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบหูฟังทั้งคู่นะครับ แต่ USB ของ Fuji X-H2 เนี่ยเป็น USB 3.2 Gen 2 แล้วนะครับ ซึ่งตัว A7C Mark II เนี่ยยังเป็น 3.2 Gen 1 อยู่ ซึ่ง Gen 2 นี่ก็จะมีความเร็วมากกว่า Gen 1 อยู่ 2 เท่า แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ Fuji X-H2 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้ 680 ภาพนะครับ แต่ของ A7C Mark II เนี่ยทำได้แค่ 540 ภาพ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ Fuji มีให้มากกว่าก็คือสล็อตสำหรับเสียบการ์ด ซึ่งมี 2 ช่องนะ ช่องหนึ่งจะเป็น CF Express นะครับ และอีกช่องหนึ่งเป็น SD UHS 2 นะครับ ส่วนตัว A7C Mark II มีแค่ช่องเดียว ก็คือช่องเสียบ SD card แค่ช่องเดียวนะครับ ขนาดและก็น้ำหนักของ Fuji X-H2 เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ น้ำหนักก็เช่นกันนะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว Fuji X-H2 เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 660 กรัมนะครับ ส่วน Sony A7C Mark II เนี่ยหนักแค่ 514 กรัม เท่านั้นเอง ถ้าในความรู้สึกเทียบจากราคาซึ่ง Fuji X-H2 เนี่ยราคาถูกกว่านะครับ 1,000 พี่รู้สึกว่าข้อด้อยของตัว Fuji X-H2 มีแค่อย่างเดียวก็คือไม่มีความเป็น Full Frame เพราะว่าเป็น APS-C นั่นแหละ แต่ถ้าดูองค์ประกอบอื่นๆทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ความละเอียดที่ได้นะครับ 40 ล้านกับ 33 ล้าน วิดีโอ 8K กับวิดีโอ 4K ความละเอียดของหน้าจอที่มีมากกว่า แล้วก็ความละเอียดของช่องมองภาพที่มีมากกว่าเยอะด้วย ช่องต่อ USB ก็เป็น 3.2 Gen 2 ซึ่งให้ความเร็วที่มากกว่า มีสล็อตเสียบการ์ด 2 ช่องก็มากกว่า speed shutter ก็ได้เร็วกว่า ความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องก็มีมากกว่าโหเหนือกว่าหลายจุดมาก แต่ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาด้วยนะ พี่รู้สึกว่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆของตัว XH2 เนี่ยคือดูมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านะ พี่รู้สึกว่าตัว XH2 เนี่ยในราคาที่ถูกกว่า A7C Mark II อยู่1,100เนี่ย ถ้าเป็นพี่ พี่ก็ซื้อ Fuji XH2 ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ